สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องชีวิตติดดิน in Germany กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆ ชมความงามของบ้านเมืองของฝรั่งเศสกันนะคะ วันนี้เรามากันที่เมืองเรียวค่ะ เรียวนะคะเป็นเมืองหลวงของแคว้นนอร์ปาดกาเลค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ชายแดนติดกับประเทศเบลเยียม แล้วก็ใกล้กับชายแดนประเทศอังกฤษค่ะ จึงทำให้เมืองหลวงแห่งนี้นะคะ มีกลิ่นอายของอังกฤษผสมกับเบลเยียมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังถูกจัดอันดับให้เป็นเมืองหลวงขนาดใหญ่ที่สุดอันดับที่สี่ของประเทศฝรั่งเศสเลยค่ะ รองลงมาจากปารีส ลียง แล้วก็มาแซร์ด้วยนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นลานน้ำพุขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ให้ผู้คนได้มานั่งเล่นกันนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงหน้าพิพิธภัณฑ์ศิลปะค่ะ นี่นะคะ อากาศดีๆค่ะ ผู้คนก็ออกมารับแสงแดดกันนะคะ มานั่งเล่นพบปะสังสรรค์หรือว่าอ่านหนังสือนะคะ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ เอกลักษณ์อันสวยงามและโดดเด่นของเมืองเลียวนะคะ คือเสน่ห์ของบ้านเรือนแบบเก่าค่ะ โบสถ์ที่มีการตกแต่งอย่างสวยงาม และที่นี่ยังโดดเด่นในเรื่องศิลปะร่วมสมัยนะคะ การท่องเที่ยวในเมืองหลวงแห่งนี้ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็จะมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ต่างๆ พิพิธภัณฑ์นะคะ เมืองแห่งนี้จึงขึ้นชื่อในเรื่องของประเพณีอันเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ดังนั้นนะคะ ปี สองพันสี่ ค่ะ เมืองเรียวแห่งนี้นะคะ จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรมของยุโรปเลยทีเดียวค่ะ นี่คืออาคารพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะคะ แต่วันนั้นเราไม่ได้เข้าไปค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความสำคัญอันดับสองของประเทศฝรั่งเศสนะคะ บ้านเรือนนะคะ สองข้างทางก็มีความสวยงามค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ อาคารทรงสูงที่มีลักษณะคล้ายโดมนี้นะคะ ก็คือศาลาว่าการค่ะ ศาลากลางของเลียวนะคะ จะมีลักษณะเป็นหอระฆังสูงตระหง่านค่ะ สามารถมองเห็นได้จากระยะไกลนะคะ หอคอยที่โดดเด่นนี้มีความสูงถึง หนึ่งร้อยห้า เมตรเลยค่ะ และได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยนะคะ เดินต่อมาอีกนิดนะคะ เราก็จะเจอสถานที่ที่มีตึกรามอาคารบ้านช่องสวยงามมากๆเลยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะก็จะประกอบด้วยหอระฆังนะคะ แล้วก็มีโรงละครนะคะ หรือว่าโอเปร่าสมัยก่อนนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนมหรสพที่เป็นที่นิยมของชาวฝรั่งนะคะ ก็คือโอเปร่าค่ะ มีลักษณะที่สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะตรงจุดนี้นะคะ จะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะ แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายเซลฟี่กันเยอะเลยค่ะ เพราะว่าตึกรามบ้านช่องนั้นเป็นเอกลักษณ์ของฝรั่งเศสเลยค่ะ ในตัวอาคารต่างๆนั้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็ coffee shop ค่ะเพื่อนๆ มาถึงแล้วนะคะ จุด Grand Place ค่ะ ก็คือจัตุรัสที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆของเมืองนะคะ อยู่ที่ใจกลางของเมืองเลียวเลยค่ะ นี่นะคะ มีเทพธิดานุสาวรีย์นะคะ ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ค่ะ ช่วงที่หน่อยไปเขาก็จะถือลูกรักบี้นะคะ เพราะว่ามีการแข่งขันชิงแชมป์รักบี้ค่ะ ใครที่มาถึงเมืองเรียวนะคะ ก็จะต้องมาที่จัตุรัสแห่งนี้ค่ะ เพราะว่ามีอาคารแบบนีโอคลาสสิกนะคะ ยุคเรเนซองส์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เหมาะมากๆสำหรับการถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เวลากลางคืนเขาจะเปิดไฟนะคะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยค่ะ ช่วงกลางวันจนถึงช่วงค่ำนะคะ จุดนี้จะเป็นที่คึกคักมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์อีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆของชาวเมืองนะคะเพื่อนๆ ด้านในก็จะมี เอิ่ม Tourist Information นะคะ สำหรับจุดประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวค่ะ นี่นะคะ ดูรอบๆค่ะเพื่อนๆ เดินไปตามถนนนะคะ เห็นยอดแหลมๆนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือโบสถ์ที่มีความสำคัญของเมืองเรียวอีกแห่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ถึงแล้วค่ะโบสถ์เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นโบสถ์สมัยตั้งแต่โรมันคาทอลิกเลยนะคะเพื่อนๆ มีความสำคัญสำหรับเมืองเรียวแห่งนี้อย่างมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในโบสถ์กันนะคะ ด้านในก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายนะคะ แต่ก็สวยหรูอลังการสมกับความเก่าแก่นะคะ ก็ไม่มีอะไรหรูหรามากมายค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าความสวยงามนั้นก็ยังคงอยู่ค่ะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ดำเนินไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม นะคะ ก็ สองร้อย กว่าปีเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีการสร้างเรือนและสร้างหอระฆังนะคะ ในสไตล์แบบดั้งเดิมค่ะ แล้วก็จะมีห้องนิรภัยด้วยนะคะ แล้วก็รองรับด้วยเสา สี่สิบแปด ต้นค่ะ กระจายอยู่ตามห้องโถงนะคะกระจกหน้าต่างนะคะ ตกแต่งด้วยสีสันที่สวยงามค่ะ ดูแล้วทำให้สะดุดตามากๆเลยนะคะเวลาท่องเที่ยวในยุโรปนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่ไม่ควรจะพลาดชมเลยก็คือโบสถ์นะคะ เพราะว่าแต่ละแห่งนี้ก็จะมีความสวยงามคลาสสิกที่แตกต่างกันไปค่ะ ถึงแม้ว่าจะเกี่ยวกับศาสนานะคะ แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แล้วก็ที่มาของมนุษยชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับคลิปท่องเที่ยวของช่องชีวิตติดดิน in Germany แห่งนี้นะคะ ถ้าเป็นการท่องเที่ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับโบสถ์นะคะ แทบจะทุกคลิปนะคะเพื่อนๆ คนสมัยก่อนนะคะจะแสดงออกหรือว่าบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะ ผ่านสถาปัตยกรรม ประติมากรรม หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นศิลปะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะไม่มีการบันทึกเรื่องราวได้มากมายเหมือนสมัยนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ก็เรียนได้จากสถานที่และสิ่งของเช่นกันค่ะ สำหรับเมืองเรียวแห่งนี้นะคะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็เรียนรู้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สืบหาได้ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ เพราะว่าหน่อยไปแค่ผ่านไปเท่านั้นวันเดียวนะคะ ก็จะนำเสนอได้ไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ก็จะนำเสนอเท่าที่สามารถทำได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เปิดมารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงหลังจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยมากนักนะคะ ก็ยังมีกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ที่ส่งมอบให้กันอย่างต่อเนื่องค่ะ อาจจะมีคลิปสั้นบ้างคลิปยาวบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆจากใจจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จากช่องชีวิตติดดิน in Germany จะส่งกำลังใจให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีและโชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ